รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ รายการรักด้วยถูกทางที่ท่านผู้ชมได้ติดตามมาตั้งแต่ปี 2528 จนถึงปัจจุบันนี้เป็นเวลา 33 ปี มีรายการที่นำเสนอไปกว่า 6,400 ตอน ดร.ธีรารัตน์ พันทวีวงศ์ธนะเอนก จากสถานีวิทยุจุฬา อาจารย์ก็เป็นอาจารย์อยู่ที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วย ในฐานะของคนที่เป็นสื่อ มองถึงการจากไปของรายการสำหรับพ่อแม่ อย่างไร
ต้องบอกว่าทุกวันนี้สื่อที่มีขึ้นสำหรับคุณพ่อคุณแม่ในการเลี้ยงดูลูกหลานให้เป็นคนดีมีคุณภาพและปลอดจากสิ่งที่ไม่ปลอดภัยไม่สร้างสรรค์เนี่ยเหลือน้อยมากนะคะ หายากที่เราจะมีรายการดีๆที่มีผู้ดำเนินรายการที่มีความเมตตาและเอื้ออารีมาบอกวิธีการที่คุณแม่คุณพ่อจะดูแลลูกหลานอย่างไรในครอบครัว เพราะฉะนั้นต้องถือว่าโอกาสนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากนะคะ ถ้าเราไม่มีคำแนะนำคนที่อยู่ข้างกายเราแบบนี้ เป็นเรื่องที่ยากมากนะคะ ถ้าจะแนะนำว่าดูสื่อไหนดิฉันก็ยังมองไม่ออกว่าจะมีสื่อไหนที่ให้คำตอบได้ดีเท่ารายการรักลูกให้ถูกทาง เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสอยากให้รายการนี้กลับมา แต่สิ่งที่อยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่ก็คือว่าในช่วงเวลาที่เราต้องดูแลลูกตัวเอง ถ้าต้องดูแลลูกด้วยตัวเองเนี่ย ต้องไม่ตระหนกแต่ให้ตระหนักนะคะ อย่าตระหนกกับปัญหา อย่าตระหนกกับของใหม่ แต่ให้ตระหนักว่าจะดูแลลูกหลานอย่างไร ให้ตระหนักว่าชีวิตมันเปลี่ยนความรู้องค์ความรู้ทั้งหลายที่เราต้องแสวงหาต้องมีมากขึ้นนะคะ และเข้าใจลูกเราให้มาก เตรียมพร้อมในความเป็นคุณพ่อคุณแม่ให้ดี เพราะเรากำลังจะต้องสร้างคน และนั่นคือการสร้างชาติค่ะ
ถ้าในโจทย์ของการทำงานของท่าน นึกถึงครอบครัวเป็นตัวหลัก ว่าคนที่ทำงานกับเรามีครอบครัวแล้วก็ทำหน้าที่อะไร กับลูกหลานเหล่านั้น เราอาจจะปรับแผนการทำงานของเราให้เอื้อกับคนเหล่านั้นในการทำหน้าที่ แล้วเด็กและครอบครัวก็ได้ประโยชน์ มีพลังเข้มแข็ง เป็นคนที่มีคุณภาพต่อไป เพราะเราเริ่มดูแลเขาตั้งแต่เขายังเล็กๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเด็ก แต่เป็นหน่วยงานทุกอย่างทุกกระทรวงทุกกรม ถ้ามีโจทย์ว่าทุกคนทำงาน เลี้ยงดูลูก เราจะปรับวิธีการทำงานของเราให้เอื้อกับครอบครัวได้ ค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง